เราเสียค่าค่า
นะครับ
shelf ก่อนเลย
ค่า shelf ก่อน
เออแทบว่าเอาสินค้าไปวางให้เอาเงินไปให้ด้วย
อ่าเครดิต ใช่แล้วก็ต้องมีการันตีด้วยนะว่าสินค้าคุณต้องไม่ขาด
อืมฮะฮะ
ถ้าเกิดมีความต้องการเนี่ยคุณขาดไม่ได้ครับ
ครับโหอย่างนี้ผู้ประกอบการหน้าใหม่จะทำไงนี่
โอ้โหมันบล็อกเราหมด ใครจะไปเอาเงินที่ไหนมาผลิตของกองไว้เยอะแยะมากมาย
ฮะ
มันไม่สามารถมันทำให้กลุ่มคน
ครับ
นักธุรกิจรุ่นใหม่ที่ทำ product ของตัวเองแล้วถ้าเกิดสายป่านไม่ยาวมันเหนื่อย
อืมฮะฮะ
แล้วก็อาจผมว่ามันเปิดรายสัปดาห์แล้วก็ปิดรายเดือนไป
อืมครับ
เยอะมาก
ครับโอ้โห
เยอะ
แล้วแล้วแล้วอย่างรูปแบบปัจจุบันนะฮะที่ทางคุณคำรณบอกว่าเอ่อทางทีวีนี่ไปไปไปเรื่อยๆ
ครับ
feedback กลับมาเยอะไหมฮะเวลาเวลาเราเราสมมติว่ามีผู้ประกอบการทางบ้านเนี่ยเขามีสินค้าแล้วเขาก็อยากจะทำ
ไปฝากผมได้
ฝากได้ อ๋อมาฝากได้
ไปขายในรายการได้
อ๋อฮะฮะฮะ
ก็คือมาคุยกันอาจจะขอค่าเวลาผมเล็กน้อย
ครับ
อะไรพวกนี้คือถูกกว่าที่คุณจะไปที่ไหน
อืม
การันตี
ฮะเรตติ้งดีไหมครับหมายถึงว่าสมมุติว่ามีผู้ประกอบการมิสเตอร์เอเนี่ยมี product อยู่ชนิดหนึ่งเนี่ย
ครับ
ซึ่งมันไม่ซ้ำกับใครในตลาดเอาไปขอไปวางขายนี่สักสมมุติว่าสัปดาห์หนึ่งจะมีออเดอร์เข้ามาสัก
มีแน่นอน
มีแน่นอนเลยครับ
มีแน่นอน
ฮะ
นะครับมันอยู่ที่การ พี อาร์ ว่าสินค้าของคุณจุดเด่นมันคืออะไร ของ Product มันคืออะไรผลที่ใช้มันเป็นยังไง
ครับ อืมฮะ
ของเราในรายการเราเนี่ยมันผลผลของ
ครับ
Product จะเป็นตัวการันตีสินค้า
อืมครับ
จะไม่เหมือนที่อื่นที่จะโอ้ยดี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 แล้วไม่มีผลรองรับว่ามันมันดียังไงหมายถึงว่าไม่มี
ครับผม
case study ของผู้ใช้
ครับ
Product
อืมครับ
มาพูดคุยกันว่าใช้แล้วคุณเป็นยังไงบ้างไหมอะไรเงี้ย
อ๋อฮะมีอีกประเด็นหนึ่งฮะที่อยู่ในกระแสสังคมตอนนี้คือแบบช่วงปัจจุบันหลังๆมาเนี่ยมีแบบพวกยาปลอมบ้างมีพวก
ครับ เยอะมาก
อะไรอย่างเงี้ยที่เขาออกมาว่าอย่าอย่าอย่าใช้นะถ้าไม่มีอย.อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
ก็คือสินค้าของคุณคำรณเนี่ยก็มีรับอนุญาตอย.ทุกตัว
ผ่านหมด
ฮะไม่ว่าจะเป็น
คืออย.เนี่ยมันมีสินค้าบางตัวที่ต้องขอ
ครับ ครับ
หรือบางตัวไม่เกี่ยวไม่จำเป็นต้องขอคำว่าอย.คืออาหารและยาคือสิ่งที่ต้องผ่านเข้าไปกินเข้าไปดูแลข้างนอกเนี่ยต้องบอกว่ารักษาถึงจะต้องขออะไรพวกนี้ครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ อืมฮะแล้ว
มัน <coughs> ก็มีหลายกลุ่มสินค้า
อ๋อฮะก็คือถ้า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 ยังขอไม่ผ่านนี้เราก็เราก็ออกทีวีไม่ได้
แต่ก็ไม่ ไม่ทำ
ไม่ทำอืมเพราะเราก็ต้องส่วนหนึ่งเราก็ต้อง
ไม่ ต้องป้องกันตัวเอง
ต้องป้องกัน
ใช่แล้วสิ่งสำคัญมันคือความชัดเจนของ
ฮะ
Product เพื่อวันนี้เรากำลังจะบอกให้พี่น้องประชาชนเขาใช้เนี่ย
ครับ
ตัวเรายังไม่ชัดเจนกับมันเนี่ยเราพูดไม่เต็มปาก
อืมฮะก็คือถ้าในแง่การตลาดมีอยู่ สี่ พี เรื่อง Product นี้คุณคำรณมั่นใจมาก
ต้องมาที่สุด
ครับ
อันดับหนึ่งต้อง Product ก่อน
ครับ
ของผมนะผมว่าจาก P ไหนก็ตามถ้า Product คุณไม่ Perfect ให้
ครับ
P อื่นมาบางคนเขาอาจจะใช้ถ้าเกิดเขามีเงินเยอะ
ครับ
เขาก็เอาไปโปรโมทกระแทกโปรโมทหนักๆอันนั้นก็จะเป็นตอนนี้ในท้องตลาดก็เป็นกันเยอะแยะก็ใช้วิธีการนี้แต่ของเราเนี่ยเพราะว่ามันกับมันมันวุ่นวายกับชีวิตอ่ะ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
มันไม่ใช่ไม่ได้
ครับ
มันไม่ชัดไม่ได้
อืม ครับมันไม่ชัดไม่ได้
ใช่มันไม่ใช่
ฮะ
ยาสีฟันมันไม่ใช่อะไรที่ใช้แล้วเออยังพอไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ใช้ได้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ครับผม
หัวใจของธุรกิจตรงนี้คืออะไรครับ
เอ่อผมว่าความจริงมากกว่าความจริงที่เรานำเสนอไป
อืม ฮะ
ความจริงที่เราอยากจะให้ความตั้งใจของของทีมงานของบริษัท
ครับ
ว่าวันนี้เราทำธุรกิจเนี่ยมันมันอาจจะไม่เหมือนธุรกิจที่คนอื่นเขาเรียกร้องกันเนาะ
ครับผม
ว่าจะต้องขาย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 บ้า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 ไม่ใช่
อ่าอ่าฮะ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 
ของเราเนี่ยมันกึ่งสังคมไปด้วยในตัว
อืมครับ
นี่คือหัวใจของเราคือ
ครับครับ
เราอยากจะช่วยเหลือพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ครับ
ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในความสามารถของเรา
อืมฮะฮะน่าสนใจมากเลยผมเห็นคุณคำรณ
ครับผม
มีมีแจ้งไว้ว่าผลิตภัณฑ์ทุกตัวเนี่ยมันจะมี เจียดกำไรส่วนหนึ่งอะเข้ามูลนิธิ
เป็นไม่ใช่มูลนี้ตอนนี้เรายังตั้งไม่ได้เพราะมันเริ่มต้นตั้งเป็นชมรม
อ่าฮะ ครับ ตั้งเป็นชมรม
ชมรมช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้เราเรียกชมรม
อืมฮะ
รักไทยแปดศูนย์ชมรมผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้
ครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบว่าเราต้องเจียดตรงเนี้ยมามาเข้าชมรม
แล้วก็ให้ ใช่ ใช่
แล้วก็อาจจะมี
บางที
บางคนติดต่อมาทางรายการว่าเขาเขาเขามีปัญหา
เขาดูแลเราพี อาร์ ออกไปเอง
ครับ
ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้พี่น้องประชาชนหรือใครก็ตามที่ชมรายการของเราอยู่เนี่ย
ครับ
แล้วคุณไปเจอบางทีตัวเองไม่มีไม่มีโทษไม่มีปัญญาที่จะติดต่อเราเข้ามาหรอกคนข้างๆจะเห็น
ครับ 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 ครับ
คนพระเห็นบ้างหรือประชาชนเห็นพระบ้างอย่างเงี้ย
อืมฮะ
ก็แจ้งเข้ามาที่เรา
อ๋อฮะฮะ
แล้วเราก็ติดต่อไปว่าโอเคมันเป็นจริงไหมอะไรไหมเงี้ยเราก็
ครับ
เขาเป็นเรื่องอะไรเป็นโรคอะไรเราก็จะให้
ครับ
มอบสินค้าที่สามารถจะไปช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวเรื่องโรคแบบประเภทนั้นส่งให้เขาดูแลเขา
ครับ ครับ ครับก็ซึ่งซึ่งซึ่งตัวสินค้านี้ก็มีมาตรฐานมีอะไรทุกอย่าง
ไม่มีราคา เหมือนเดิมเหมือนกับการขายเหมือนกัน
เหมือนเดิม ครับฮะ
ก็คือขวดนี้แหละขายขายก็ขายขวดนี้
ครับ
เวลาให้ก็ให้ขวดนี้
ครับฮะ
บางทีตั้งใจจะไปขายคุยไปคุยมาไม่มีตังค์ก็กลายเป็นให้แทน
<laughs>
<laughs> เยอะมาก
ฮะ
เยอะมาก
อืมก็คือการขายความจริง
ใช่
อืมความจริงเป็นหัวใจหลักของบริษัทที่ทำกันอยู่ตรงนี้
ใช่ วันนี้อะไรก็ตามที่ผมพูดออกไปทางรายการ
ครับ
ถ้าไม่จริงผมไม่พูดหนึ่งอย่าง
ครับ
แล้วที่ผมพูดไปผมการันตีตัวเอง
ครับ
บางเรื่องบางราวอย่างที่เมื่อกี้ผมคุยว่าเป็นเกาไหม
ครับ
สิบห้าวันกินไก่ได้ถ้ากินไก่ไม่ได้ผมคืนตังค์
อืมฮะฮะฮะ
เราการันตีเรื่องพวกนี้เพราะว่า ถ้าเกิดไม่มีการันตีเรื่องพวกนี้นี่มันเป็นการันตีจากปากของคนคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของ product
ครับ
มันเป็นความรับผิดชอบว่าที่คุณไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องสุ่มใช้นะ
ครับ
คุณมั่นใจได้เพราะเรามั่นใจถ้าเกิดไม่ดีเนี่ยคุณไม่ต้องมีไม่ต้องมีอะไรมาเสี่ยงกับเราเพราะผมคืนตังค์คุณ
ครับ ครับอืมฮะ
ให้คุณกล้าที่จะลองเพราะคุณจะไม่เสียอะไร
ครับ หลักการในการบริหารล่ะครับจัดการเวลาจัดการลูกน้องมีหลักการอะไร
ครับผม
กว้างๆไหมครับ
ก็ก็เป็นทีมงานผมใช้ทีมงานในการทำงานก็ไม่ใช่เฉพาะคนเดียวบริหารจัดการทั้งหมด
เป็นทีมงานนะฮะ ครับ
ของเราก็จะเน้นไปทางการ พี อาร์ สื่อ
ครับ
การเข้าถึงลูกค้า
ครับ
บางทีลูกค้าเห็นเราทางจอเนี่ยบางทีแล้วไปนั่งกับเขาที่บ้านเนี่ยความรู้สึกมัน
ครับ ครับ
มันคนละอย่าง แล้วก็
อืม
วิธีการบริหารจัดการผมก็แบ่งเป็นเป็นเป็น
ครับ
เป็นส่วนงานของใครของใครของใครเพราะทีมงานก็จะมีเฮดของเขาเฮดของเขา
อืมฮะ ครับเวลายุ่งไหมครับช่วงนี้
ของผมเหรอ
ต้องจัดเวลาอยู่ตลอด
ผมผมว่า มันก็ไม่ถามว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเราไม่มีเวลามันจะไม่มีจริงๆแต่ผมก็คิดว่าไอ้ที่เราผมเรามีเท่ากันเนาะยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืมฮะน่าสนใจครับ ใช่ใช่ใช่ฮะ
แต่ผมไม่เอาเวลาที่ที่มันน่าทิ้งไปทิ้งไปเฉยๆอย่างเงี้ยผมเอามันไปใช้อย่างอื่น
ครับ ครับก็คือหลักหลักในการจัดเวลาของผู้ประกอบการนี่ผมลองสัมภาษณ์มานี่ไม่เหมือนกันเลยนะฮะ
ผม ไม่เหมือนฮะ
บางคนบอกไม่มีวันหยุดเลยเจ็ดวันไม่มีวันพักวันหยุดฮะ
ใช่ ผมไม่เคยหยุดทำงาน ตั้งแต่จำความได้มาผมไม่เคยหยุดทำงาน
ไม่เคยหยุดนะฮะก็คือทุกวันเนี่ยเป็นวันทำงานหมด
ใช่แล้วผมสนุกกับมัน
ครับ
ผมชอบที่จะทำถ้าเกิดให้ผมอยู่เฉยๆผมว่าผมแย่
ครับฮะ
เพราะฉะนั้นผมจะทำเขาหยุดกันน้องหยุดแต่ผมทำ
ครับ
น้องหยุดผมไปส่งของ
ครับก็คือไอ้ตรงนี้ทำอยู่
ครับ
ตอบตัวเองได้หรือว่าใช่แน่ๆใช่แน่ๆนี่คือชีวิตงานแล้วก็ความรักที่ให้กับมัน
ใช่ ใช่ โอ้ทุ่มสุดชีวิตเพราะเคยสาบานไว้แล้วอย่างที่บอกสาบานหน้าไฟว่าถ้าเกิดวันไหนเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือ
ฮะ ครับผม ครับ
คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเราจะทำให้เต็มที่ แล้วมันนี้วันนี้เราเราพร้อมแล้วเรากล้าที่จะตอบว่าเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันตอบโจทย์ตามที่เราตั้งใจไว้จริง
อืมครับผม อืม ครับผม
ผมเคยทำงานกับบริษัทอื่นไปเป็นลูกจ้างเขาแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ยตั้งใจมากพอถึงเวลาปุ๊บมันก็มีปัญหาจนเราต้องหยุด
ฮะ ครับ ครับ
คือบริษัทเขาต้องปิดตัวหรือเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหามาซึ่ง
ครับ
product ดีมาก
ครับ
เราก็จะทุ่มเทพอพอเราเบื่อตรงนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าทำยังไงล่ะไม่ให้มันเป็นแบบนั้นเราก็พยายามจะมาทำของเรา
อืม ครับ
แล้วพยายามป้องกันไม่ให้มันเป็นแบบนั้น
ครับ
นะครับก็เลยมีการดูแลมันอย่างดีว่า
ฮะ ครับ
วันนี้ถ้าเกิดสมมติเราจะนำพาเรื่องราวดีๆแบบนี้มามอบให้พี่น้องวันนี้ผมทำทุกอย่างตอนนี้ตีสองต้องตื่นเพื่อที่จะไปจัดรายการวิทยุ
ครับ
ตีสี่ถึงหกโมงเช้า
ครับ
ตอนเช้ากลับมาที่บริษัทเพื่อเตรียมตัวทำงานอันนี้ต่อ
อือหือก็ ก็ก็ ขายความจริงขายความจริงแล้วก็ทุ่มเท
ใช่
ไม่มีวันหยุดเลยด้วยซ้ำน่าสนใจครับ
คือจริงๆผมว่ามันหยุดในตัวของมันเองอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับฮะถ้างั้นเดี๋ยวเราเบรกแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงที่สามนะฮะช่วงสุดท้ายมุมมองในอนาคตนะครับกับคุณคำรณบริสุทธิ์นะครับ
ครับผม
ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KonThaiKhemKheang ในช่วงสุดท้ายนะครับอยู่กับผมพงษ์พันธ์ยอดเมืองเจริญและคุณคำรณบริสุทธิ์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทรักไทยแปดสิบครับ
ครับ
ผ่านมาสองช่วงน่าสนใจมากเลยครับผมผมเองก็ได้ความรู้ไปมากมายเพราะว่าคุณคำรณผ่านงานมาหลายหลายอย่าง จนมาถึงในปัจจุบัน
มัน ครับ
คุณคำรณคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือยังครับ
ยัง เพราะเป้าที่ตั้งไว้ยังไม่ถึง
อ๋อมีตั้งเป้าไว้
ฮะมันคือเราทำงานหลาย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 ตัวงานด้วยหลายส่วนงานด้วย
ครับ ครับ
งานหนึ่งอย่างสมมติ ของเรื่องรายการทีวีเนี่ย
ครับ
เราฝันไว้ตั้งแต่เริ่มเข้ามาสัมผัสมันว่า เราจะเป็นเจ้าของช่องทีวีดาวเทียมหนึ่งช่องให้ได้
อืม
วันนี้อย่าง
ครับ
อันนี้ก็อย่าง
ฮะฮะ
ใช่ไหมครับการทำธุรกิจตรงนี้
ครับ
คือเราจะต้องเป็นบริษัทอันดับหนึ่งของประเทศไทยในการนำผลิตภัณฑ์ของไทย
ครับ
ที่มีคุณภาพกลับสู่พี่น้องประชาชนให้ชัดเจนที่สุด
อืมฮะฮะ
นี่คือนี่คือความที่ตั้งใจไว้เกี่ยวกับเรื่อง product พวกนี้
ครับ
นั่นคือเป้าหมายใหญ่แต่ยังไม่ถึง
อืม ยังไม่ถึง
นะครับถือว่าตอนนี้
ยังไม่ถึงแต่มันก็กำลังเดินไปอยู่
ใช่มันอยู่บนเส้นทาง
ครับแต่เราก็บางทีเราก็มั่นใจว่าเราถ้าเราเดินถูกทางแล้วเราก็มั่นใจในการเดินไป
ผมคิดว่าความจริงอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่ว่าการนำเสนอเรื่องราวความจริงเนี่ย
ครับ ครับ
สักวันหนึ่งมันจะกลับมาหาเรา
ครับ
คือพี่น้องประชาชนมีตัวเลือกเยอะ
ครับ
แต่เลือกไปแล้วนะเขาจะผิดหวังสมหวังเขารู้ตัวเขารู้ด้วยตัวเขาเอง
อืม ฮะ
แล้วถึงเวลาความจริงเท่านั้นที่มันจะคงอยู่
ครับ
ถ้าเกิดเรานำเสนอเรื่องราวความจริงตลอดเวลาเราจะต้องอยู่เพราะเราคือความจริง
ครับทีนี้คุณคำรณก็มีวางแผนไว้แล้วว่าแบบปุ๊บปุ๊บในอีกสิบปีข้างหน้าอย่างอย่างอย่างที่ว่าฮะอยากจะเป็นบริษัทที่นำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆเป็นชั้นนำของประเทศ
ครับ ครับ
แล้วนำผลิตภัณฑ์พวกนี้กลับเข้าสู่พี่น้องประชาชน
ใช่
ฮะมีการวางแผนไงบ้างฮะในการแบบที่เราจะเดินไปถึงแผนเราจะสร้างยอดให้เพิ่มขึ้นได้ยังไง
เรื่อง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 สร้างยอดเนี่ยต้องทำอยู่แล้ว
ต้องทำอยู่แล้ว
เพราะว่าการที่จะเป็นหนึ่ง ในการนำเสนอเรื่องราวของสุขภาพ
ครับ
โดยนำสินค้าของไทยเน้นโดยนำสินค้าของไทยมาเป็นตัวนำเสนอเนี่ย
ครับ
มันมันก็ต้องทำยอด
ครับ
ให้ได้ตามเป้าที่เราตั้งไว้
อืมฮะ
มันถึงจะสามารถที่จะเป็นหนึ่งตรงนั้นได้จริง
ครับ
เพราะณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยพี่น้องหลายต้องบอกว่าทั่วไป
ครับ
ก็จะนิยมอะไรที่มันเป็นแบรนด์นอกบ้างอะไรบ้าง
ครับ
นะครับเราเราพยายามที่จะลบ ค
อืมอืม
วามรู้สึกนั้นซะเพราะจริงๆแล้วคนไทยเราไม่ธรรมดานะ
ฮะ อืมครับ
คนไทยเราความคิดเป็นหนึ่งหลายเรื่อง
ฮะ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 
อผมไม่รู้ว่าเรื่อง อื่นเป็นยังไงแต่เรื่องที่ผมสัมผัสนี่มันชัดเจน
ครับ
เรื่องสุขภาพเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นในพี่น้อง โดย เฉพาะปัจจุบันเนี่ย สามารถวิเคราะห์ได้ว่ามันเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความเสื่อมของร่างกายสาเหตุของการเกิดโรค
ครับ
แล้วมันไม่สามารถตอบโจทย์ได้จากวิธีการรักษาในรูปแบบปัจจุบัน
ครับ
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ฮะฮะ
เพราะฉะนั้น เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอย่างสมมุติเรา
ครับ
เราเรียนรู้เรื่องนี้เราเรียนรู้ไปถึงต่างประเทศว่าต่างประเทศเองพวกด็อกเตอร์พวกหมอพวกนายแพทย์ต่างๆเนี่ยเขากำลังย้อนกลับไปหาธรรมชาติ
อ่าใช่
เอาธรรมชาติมาดูแลธรรมชาติ
ครับ ครับ
แต่ของเราเนี่ย
มันเป็นเทรนด์มันเป็นเทรนด์ที่กำลังจะมามามาอยู่
อ่ะฮะ มันเป็นความเป็นจริงซึ่งเขาเขาตอบตัวเองได้แล้วว่าจริงๆแล้วมันคือต้องเอาธรรมชาติดูแลธรรมชาติ
ฮะ ครับ ครับ
แต่ของเราเนี่ยยังตามหลังคือไอ้ที่เขาคิดไว้เมื่อ สามสี่สิบ
ครับ
ปีก่อนเราตามเขาไป ตอนนี้เขาก็นำหน้าคิดไปว่าจะไปที่ธรรมชาติแล้วนะซึ่งจริงๆแล้วไอ้ธรรมชาติเราใช้มาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะ
อืม ครับ อืมฮะฮะฮะ
จริงๆเราแซงหน้าเขาเรื่องธรรมชาติแต่เราไม่ได้เอาธรรมชาติของเราเนี่ยมาใช้จริงๆให้ชัดเจนเราอยากจะนำเสนอเรื่องนั้น
ครับ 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 ครับฮะ
ให้เป็นรูปธรรมชัดเจน
ก็คือก็คือจะเน้นเป็นแผนแผนแผนโบราณ
ใช่
จะจะจะลองมาเปลี่ยนมาเป็นทำเป็นแผนยาแผนปัจจุบันไหมฮะ
เป็นสมุนไพร คงไม่ครับ
ผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัยแล้วก็ไปลงทะเบียน
เพราะว่าคำว่าแผนปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องมีพวกเคมีมีพวก
อือฮึมันต่างกันไงครับระหว่างแผนปัจจุบันกับแผนโบราณ
อะไรลงไป ผล ผลของการใช้อ่าผมผม
หรือสมุนไพร
คงพูดได้วันนี้อ่าไม่มีคุณหมอคนไหนออกมาปฏิเสธได้ว่าวันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าพี่น้องมีปัญหาเรื่องเบาหวานเนี่ย
ครับ
คุณให้กินยาคุมน้ำตาลไปจะไม่มีผลเสียกับผู้ป่วย
อืมฮะฮะ
พูดไม่ได้เพราะมันมีผลเสีย
ครับ
ยาคุมน้ำตาลมันจะส่งผลไปทำลายไปสะสมทำให้ไตคุณมีปัญหา
อืมฮะ
แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
เรารู้แต่ถามว่าเมื่อกลับมาใช้สมุนไพรหลายคนที่เป็นเบาหวาน
ครับ
แล้วเขาเขาดีขึ้น
ครับ ครับ
ก็ด้วยสมุนไพรทางนั้นนะ
อืม
ไม่มีดีขึ้นเพราะ
ฮะ
ยาแผนปัจจุบันเลย
ครับ
โรคเบาหวาน
ครับ
การันตี
อืมฮะเพราะฉะนั้นแนวทางในการในการที่จะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยฮะเรื่อง
ครับ
Product ก็ยังยึดอยู่แบบนี้
ต้องยึดแล้วก็จะพัฒนาเขาเพราะอย่าง
พัฒนาพัฒนานี่คือลักษณะไหนฮะในการพัฒนา
ทางด้านการวิจัยทางด้านอะไรพวกนี้เพราะว่า
อือฮึ
ใจชัยเครื่องดื่มภูเขาผสมมะขามป้อมเนี่ย
ครับ
มีผลการวิจัย
ครับ
ตัวภูเขาเองมีผลการวิจัยของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขด้วย
อืมฮะฮะฮะ
ว่าเขามีฤทธิ์ทางด้านยาอย่างไรบ้าง
อ๋อครับครับครับ
มะขามป้อมก็มี
ครับ
มีเรื่องราวของเขามาอยู่แล้ว
ฮะ
แล้ว เราได้รับโอกาสจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยวัฒน์ชัยสุดท่านเป็นคนดูแลการผลิตให้
ครับผม อืมฮะฮะฮะ
ไม่ใช่ว่าชาวบ้านชาวช่องมามากันเองไม่ใช่
ฮะ ครับครับฮะ
ไม่ใช่ครับ อันนี้ผ่าน
อืมต้องผ่านผ่านผ่านอ่าเราก็มีเรื่องเรื่องเรื่องวิจัย
ผ่านเรื่องราวที่มันชัดเจน กระบวนการเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
อ่าฮะ
กระบวนการเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
ฮะ เรื่องเรื่องวิจัยนี่ปกติเออจะเขาวิจัย
ครับ